สวัสดีค่ะ ปลูกพืชปลูกสุขปลูกทรัพย์โดยแม่อุ๊พาปลูกทรัพย์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสรรพคุณของลูกเดือย ลูกเดือยเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่าง เช่น มีไฟเบอร์สูงทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วว่านอกจากนั้นก็จะมีกรดอะมิโนที่ช่วยการทำงานของฮอร์โมนเมลาโทนิน จึงทำให้หลับสบาย มีวิตามิน เอ ที่ช่วยบำรุงสายตาทำให้มองที่ ในที่มืดในตอนกลางคืนได้ดี บำรุงกระดูกและฟัน ป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะ แล้วก็มี บี หนึ่ง และ บี สอง จึงช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง แล้วก็เสร็จแล้วว่า เราจะทำอาหารกันนะคะ วันนี้ด้วยนี่ก็ทำโจ๊กลูกเดือย แทนที่เราจะใช้ข้าวเราก็ใช้ลูกเดือยทำซะนะคะ แต่ลูกเดือยอันนี้นี่ทำมาก่อนแล้วนะคะ หมายถึงว่า ทำสุกมาก่อนแล้ว แล้วมันก็จะใช้เวลาน้อยนะคะ นี่แล้วก็เสร็จแล้วว่า นี่ค่ะ เสร็จแล้วโจ๊กลูกเดือย หรือเราจะมาทำเป็นลูกเดือยอบกรอบก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ โชคดีมีสุขทุกๆท่าน ปลูกสุขปลูกทรัพย์รับแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ